Study Wealth Podcast. Grow together.
ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะหาสินทรัพย์ที่มาเพิ่มมูลค่าเพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคต แต่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับว่าสินทรัพย์เนี่ยหลักๆเนี่ยมีกี่ประเภท และความเสี่ยงเนี่ยมากน้อยขนาดไหน และนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้ครับ สวัสดีครับ ผม Arm Study Wealth วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของสินทรัพย์กันดีกว่าครับว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภท และแต่ละประเภทเนี่ยมีความเสี่ยงกันมากน้อยขนาดไหน แต่ก่อนอื่นที่ผมจะไปบอกเรื่องนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับของสินทรัพย์กันดีกว่าครับผมว่าความหมายของสินทรัพย์เนี่ยมันคืออะไร สินทรัพย์นะครับคือสิ่งที่เราถือไว้เนี่ยแล้วมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ หรือเป็นสิ่งที่สามารถทำเงินให้กับเราได้นั่นเองครับผม โดยสินทรัพย์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน คือสินทรัพย์ที่สามารถหมุนเวียนได้ และก็ไม่สามารถหมุนเวียนได้นั่นเองครับผม โดยที่สินทรัพย์ที่ไม่สามารถหมุนเวียนได้เนี่ย ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลย ก็คือที่ดินนี่แหละครับผมที่เราต้องซื้อทิ้งไว้ แล้วก็ปล่อยให้มูลค่ามันเพิ่มไปตามกาลเวลา แต่ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่หมุนเวียนได้เนี่ย ก็คิดภาพง่ายๆเลยครับผม ก็เหมือนกับเพื่อนมาขอยืมเงินเราใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็คิดดอกเพื่อนไปนะครับ เป็นรายเดือนจนกว่าเพื่อนเนี่ยจะชำระครบตามกำหนดนั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกคนก็คงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าสินทรัพย์เนี่ยคืออะไรกัน เรามาเริ่มที่สินทรัพย์ประเภทแรกเลยดีกว่าครับผม สินทรัพย์ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้จักนะครับผม เราเห็นอยู่บ่อยๆ และเราก็ใช้มันบ่อยๆด้วยครับผม ให้ทายกันดีกว่าว่าสินทรัพย์ประเภทแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคืออะไรกัน ตอบก็คือ เงินฝากนั่นเองครับ เงินฝากเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเภทหนึ่งที่ทุกคนเก็บง่ายมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้เงินมาเราก็เอาไปออมในธนาคารใช่ไหมครับ และการออมในธนาคารเนี่ย พอเราเก็บไว้ในธนาคารเรื่อยๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็คือ ดอกเบี้ยนั่นเองครับ ซึ่งการเก็บเงินในธนาคารเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงต่ำนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผลตอบแทนก็ต่ำเหมือนกัน รวมถึงมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ คือการที่เราเก็บเงินในธนาคารไปเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นเงินเย็นอ่ะ มันจะมีแต่มูลค่าที่ลดลงลดลงไปเรื่อยๆตามกาลเวลานะครับ ซึ่งแน่นอนเนี่ยคือเราก็คงไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกันหรอก เราคงอยากจะหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น แต่ เราก็ไม่อยากชอบความเสี่ยงที่เยอะมากขนาดนั้นเนี่ย ดังนั้นครับผมเลยมีอีกตัวหนึ่งมานำเสนอ นั่นก็คือตัวของพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าตราสารหนี้นั่นเองครับ ซึ่งมันคือการที่เราเนี่ยนะครับผมเปรียบเสมือนกับเจ้าหนี้ โดยเราเนี่ยก็จะเอาเงินทุนเนี่ยไปให้กับ ทางของรัฐบาล และจากนั้นเนี่ยรัฐบาลนะครับก็จะทำการให้ดอกเบี้ยเราจนกว่าเงินที่เราให้ไปเนี่ยจะครบตามกำหนดนั่นเองครับ ซึ่งความเสี่ยงก็ต่ำพอๆกันกับตัวของเงินฝากเลยครับผมแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยก็จะได้เยอะกว่าเงินฝากในธนาคารนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าผลตอบแทนเนี่ยที่ผมเสนอไปเนี่ยมันยังไม่พอเนี่ย คุณอยากเพิ่มความเสี่ยงมาอีกนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มผลตอบแทนของคุณให้มากขึ้น ผมก็เลยจะเสนอสิ่งนี้ครับก็คือกองทุนนั่นเองครับกองทุนเนี่ยมันคือการที่เราเอาเงินทุนของเรานะครับผมไปให้คนอื่นแล้วก็ให้เขาลงทุนนั่นเองครับ ซึ่งอัตราผลตอบแทนนะครับผมก็สูงกว่า2ตัวอย่างแน่นอนนะครับและความเสี่ยงเนี่ยก็มีตั้งแต่กลางยันสูงเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของกองทุนนั้นๆด้วยครับผมว่ามีนโยบายอย่างไรบ้างสุดท้ายครับถ้าสมมติว่าในที่ผมเสนอที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ถูกใจเลยเนี่ยนะครับผม ตัวสุดท้ายครับก็คือ ได้ผลตอบแทนสูงแต่แน่นอนครับว่าผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็ต้องสูงเหมือนกันครับซึ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่าหุ้นครับ ซึ่งหุ้นเนี่ยคือการที่เรานะครับผมเอาเงินทุนของเราเนี่ยไปลงทุนในบริษัทนั้นเองซะเลยนะครับแทนที่จะผ่านกองทุนเราจะไปผ่านกองทุนทำไมล่ะคือเราก็รู้อยู่แล้วนี่เราก็ลงไปเลยแล้วเราจะได้ผลตอบแทนสูงๆแต่แน่นอนครับผมก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยเช่นกันเนาะคือเราก็ต้องดูข้อมูลทั้งปัจจัยเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ดูปัจจัยบริษัทควบคู่ไปด้วยเช่นกันนะครับผมก่อนจะลงทุนรวมถึงศึกษาด้วยนะครับผมเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ประเภทที่เป็นของเราไปเอาเงินทุนไปให้เขาอย่างเดียวนะครับแต่ก็ยังมีหุ้นอีกหลายประเภทมากมายเลยไม่ใช่ว่าจะเป็นหุ้นกู้วอร์เรนต์ต่างๆนานานะครับผมอันนี้ก็ต้องศึกษาดีๆกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสินทรัพย์5ประเภทนะครับผมที่ผมได้พูดกันมา ซึ่งสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่มันต่างกันไปเนาะ ต่อให้คุณจะเอาเงินเนี่ยไปอยู่เฉยๆอ่ะคุณก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี นะครับผม ก็ ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่า ยิ่งคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์และคุณเข้าใจมันมากเท่าไหร่ครับผมคุณก็จะสามารถลดความเสี่ยงได้เท่านั้นมันไม่ใช่เพราะว่าความเสี่ยงมันลดลงนะครับแต่คุณสามารถที่จะจัดการความเสี่ยงได้เยอะ มากพอนะครับผมซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับผมครับ Arm Study Wealth ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ